อ่าผ่านแล้วครับ เจ็ด speed มาครบนะ อันนี้ความเร็วมันลงแล้ว ลดความเร็วลง ลดเยอะนะเจ็ด speed มาครบ lock up อ่า lock up น้อยฮะอัตราอัตราสลิปนะหนึ่งสองสาม นะอัตราสลิป lock up มาครบเจ็ด speed อุณหภูมิไม่สูง อุณหภูมิหกสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวขับอีกสักสักแป๊บหนึ่งขับอีกสักสักหน่อย ให้มัน learning หน่อยนะครับ Kick down สี่สาม สี่ ห้า อ่าเดี๋ยวเอาเอาเอาเจ็ด speed ให้ดู เอาขึ้นให้ถึงเจ็ด speed ความเร็วไม่ถึงอ่ะ มาไหมเจ็ด เดี๋ยวเร่งความเร็วหน่อย อ่ะเจ็ด speed มาครบ lock up ศูนย์นะ lock up ศูนย์บ้างหนึ่งบ้างสองบ้างนะครับ อัตราสลิป lock up ใช้ได้ นะสลิปน้อยลื่นน้อย นะครับอ่าเรียบร้อยอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ไม่สูงนะ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ หกสิบสามองศาเซลเซียสนะวิ่งมาแล้วประมาณสิบนาที นะครับ สิบห้านาที หกสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ มาดี อ่ะครบเรียบร้อยนะ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ เครื่องเครื่อง เอ็ม สองจุดหนึ่ง Evo เกียร์เจ็ด speed จุดเก้านะ เจ็ดสองสองจุดเก้า